สวัสดีครับ สวัสดี ชาวธนูลัคนาธนูแล้วก็ราศีธนูทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดฟ้าส่องดาวนะครับคลิปนี้ EP นี้ก็ยังอยู่กันกับคำพยากรณ์ประจำเดือนนะ ก็เป็นของเดือนกันยายนนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของธนูนะครับหรือไม่ก็ หากท่านใดที่อาจจะยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเองนะครับอาจจะ ไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนนะครับก็ขอให้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 16 ธันวาคมนะครับยาวไปจนถึงวันที่ 14 มกราคมของทุกๆปี นะซึ่งก็คือคนราศีธนูนั่นแหละก็สามารถที่จะ ใช้อ้างอิงดูร่วมกันได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของคำพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนนะ สำหรับชาวธนูในเดือนนี้นะครับดาวพฤหัสเนี่ยดาววาสนาเจ้าชะตาวาสนาประจำเนื้อประจำตัวของพวกท่านเนี่ยยังคงอยู่ในเรือนปุตตะนะ ก็เป็นราชาโชคแล้วก็อยู่ร่วมกันกับพระราหูก็เป็นคู่ค้าคู่วิวัฒนาการหรือพัฒนาการนั่นเองนะครับก็มีการตรีโกณร่วมธาตุไฟกับ พระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในเรือนสุภาพพระอาทิตย์ท่านก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยรวมตลอดไปจนถึงตรีโกณไปจนถึงลัคนาจุดเกิดด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า โอกาสโชคลาภทั้งในเรื่องของการเงินการทองการงานการอาชีพช่องทางการหารายได้การคิดการอ่านการเรียนการเขียนหนทางสว่างสดใสมากบอกอย่างนี้นะกันยายน ดาวพฤหัสดาววาสนาไปโคจรอยู่ในเรือนปุตตาเนี่ย มันก็คือจังหวะของการเรียนรู้การปรับตัวเอาประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาสู่หัวเข้ามาสู่ตัวเอาเข้ามาสู่ตัวเอง แล้วคนธาตุไฟไปอยู่ในเรือนธาตุไฟเนี่ยมันมีกำลัง ถึงแม้ว่างานมันอาจจะหนักอาจจะเหนื่อยอาจจะยากหรือมีเรื่องต้องให้คิดให้ขบ ให้ต้องกังวลอยู่บ้างแต่มันก็ ทำได้สำเร็จอะนะมันมีคนคอยเกื้อหนุนมันมีกำลังมีพระราหูเนี่ยที่มาจากเรือนสาชาเนี่ยคอยหนุนอยู่มีเพื่อนมีสังคมคอยให้การช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาให้อยู่ อีกทั้งพระเสาร์ดาวการเงินก็ยังไปลอยอยู่ในเรือนของพระราหูซึ่งก็เป็นเรือนเพื่อนรักนั่นแหละนะครับเพื่อนก็จะพารวยสังคมเครือข่ายสาย connection เนี่ยจะนำพาให้ได้ไปพบไปเจอกับช่องทางใหม่ๆหรือว่าลู่ทางในการ สร้างงานหารายได้ใหม่ๆเข้ามานะครับก็เป็นการหาอาชีพให้กับตัวเอง และในมุมของความคิดความอ่านการเรียนการเขียนเนี่ยกันยาขอให้ตั้งใจนะครับความสำเร็จจะมีเข้ามาอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว บางอย่างบางมุมมันอาจจะตื้อนะคิดไม่ไปอ่านไม่ออกบอกไม่ถูกก็ขอให้ใจเย็นๆมันไม่ได้เกินความสามารถของคุณไปได้หรอกครับเพราะว่าดาวแห่งปัญญาเนี่ยยังเจิดจรัสเฉิดฉายดีอยู่อีกทั้งดาวแห่งความคิดก็ยังคงอยู่ในมุมแห่งความสำเร็จถึงแม้ว่าอาจจะมีการพักองศาไปบ้างในช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมานะแต่ว่าพอข้ามเข้ามาในเดือนกันยายนเนี่ยท่านก็จะรุดเดินหน้าเป็นปกติแล้ว และถึงแม้ว่าจะติดเป็นมหาจักรอยู่แต่ว่าท่านก็ยังคงได้ราชาโชคอีกทั้งในช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนกันยายนท่านก็จะเดินเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดอยู่ในเรือนการงานอีกก็ขอให้ตั้งใจนะครับเรื่องยากในเดือนก่อนๆจะกลับกลายเป็นเรื่องง่ายในเดือนกันยายนนะครับแถมความเหนื่อยยากและตรากตรำมาเนี่ย ก็จะได้เห็นหนทางสว่างจะประสบพบเจอกับความสำเร็จในเดือนนี้ด้วย ส่วนการงานนั้นนะครับก็ต้องบอกว่ากันยายนเป็นเดือนที่จะมีภาระหน้าที่ทางการงานที่ต้องเข้ามาให้ได้รับผิดชอบเข้ามาให้ได้ดูแลหรือเข้าไปจัดการค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเพราะว่ามีดาวถึง3ดวงเลยที่โคจรเข้าไปลอยอยู่กลางฟ้าในเรือนการงานของชาวธนูไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์พระอังคารแล้วก็พระพุธนะครับก็จะเป็นเดือนที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของ การงานเข้ามาจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาให้ได้ยินให้ได้ชื่นอกชื่นใจเพราะว่าดาวการงานนั้นท่านมีความเข้มแข็งมากนะครับคือเป็นทั้งมหาอุดแล้วก็เกษตราธิบดีจะหยิบจะจับหรือทำอะไรมันก็มักจะสำเร็จได้โดยง่ายนะใครที่กำลังหางานอยู่หรือกำลังรอการตอบรับอะไรดีๆอยู่ก็จะมีข่าวดีเข้ามาจะได้งานเข้ามา จะมีโชคในเรื่องของโอกาสนะในเรื่องของการ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองขึ้นมาด้วยนะครับ หรือว่าหากท่านใดที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะครับถ้าคุณเป็นพนักงานนะ งานอาจจะเยอะนิดนึงนะครับช่วงนี้แถมอาจจะถูกกดดันจากหัวหน้างานหรือไม่ก็เจ้านายนั่นแหละนะครับแต่ผมก็มองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใดๆหรอกเรื่องเล็กๆน้อยๆเองอีกอย่างมันก็เป็นเรื่องของหน้าที่ด้วยนะถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องกดดันเข้ามาแต่ว่าค่าตอบแทนเองมันก็ยังมีเข้ามาดีอยู่แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเองเนี่ยหรือมีอาชีพเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยทำงานอิสระกันยายนจะได้รับโอกาสใหม่บางอย่างเข้ามานะครับเกี่ยวกับการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตัวเองนี่แหละบางท่านก็จะมีโอกาสได้เปิดประตูสู่โลกของสังคมใหม่ๆนะมีโอกาสได้ไปสัมผัสกับรูปแบบของ สังคมชนชั้นที่มันมีการเปลี่ยนไปอ่ะแต่เป็นการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ เป็นสังคมที่ดีขึ้นสูงขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะครับมีโอกาสที่จะได้อัปเกรดสังคมฐานะของตัวเองนะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้รู้จักสานสัมพันธ์กับเครือข่ายสาย connection ใหม่ๆโดยที่อาจจะเกิดขึ้นจากกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มสังคม คนที่คุณรู้จักสนิทอยู่แล้วเก่าๆนี่แหละ คุ้นเคยอยู่แล้วนี่แหละ เขาจะนำพาเขาจะชักจูงให้ไปรู้จัก และที่สำคัญก็จะเป็นสังคมที่ สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นแหละ หรือไม่ก็เป็น คนที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ด้วยก็จะมีฐานะมีโอกาสหรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่ที่ค่อนข้างจะสูงกว่าดีกว่าที่เป็นอยู่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยสังคมหรือว่ากลุ่มเพื่อนใหม่ๆเหล่านี้เขาก็จะมาพร้อมกับโอกาสและช่องทางดีๆอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือแม้แต่การ ต่อยอดขยับขยายพัฒนาธุรกิจในสิ่งที่คุณทำอยู่ก็ตามแต่นะครับ มันก็จะมีการ เปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะต่อยอดได้อีกเยอะเลยในกลุ่มสังคมเหล่านี้ ยิ่งถ้าหากชาวธนูรู้จักไขว่รู้จักคว้าเอาไว้ให้ได้เยอะนะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาอยู่ไม่น้อยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ ดังนั้นงานในลักษณะที่ต้องออกไปพบปะพูดคุยประสานงานกับผู้คนเยอะๆ จะมีความสำเร็จดีเป็นอย่างมาก จะมีชื่อเสียงจากสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ จะมีแต่มิตรภาพดีๆเข้ามาสู่ชีวิต มีแต่คนเข้ามาให้โอกาส เข้ามาให้ความช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่เมตตาดีนะครับ ดาวอาทิตย์ตรีโกณถึงดาวพฤหัสนะ โอกาสเนี่ยโอ้ยดีมากๆ แต่ว่างานก็อาจจะเยอะนิดนึงนั่นแหละนะครับ ที่สำคัญการปรับตัวก็ต้องมีด้วยนะครับ เพราะบางที การได้เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ ผมก็มองว่ามันก็มีความอึดอัดของชาวธนูอยู่ มันเหมือนกับ มีความเกรง มีความระมัดระวังจนเกินไปนะ ไม่เป็นตัวของตัวเองบางที ก็เกรงใจ หรือเวลาจะพูดจะคุยอะไร มันก็เหมือนกับระมัดระวังคำพูดอะนะ แต่เอาละมันก็ต้องอาศัยการปรับตัวนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเข้าที่เข้าทางไปเอง ก็อย่าไปกดดันกับตัวเองมากจนเกินไปนะครับ คือจริงๆเนี่ยชาวธนูชอบกดดันตัวเองนะ เพราะว่าช่วงนี้ยาวไปจนถึงปลายปีเลยนะครับ สิ้นปีเลย ดาววาสนาคือดาวพฤหัสของท่านเนี่ยท่านพักองศา มันก็มีความกังวลอยู่ลึกๆในใจนั่นแหละ บางทีก็อาจจะไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ หรือไม่ทันใจในสิ่งที่กำลังดำเนินกิจกรรมกิจการอยู่ก็ตามแต่ ดาววาสนาอยู่กับพระราหูเนี่ยเงามันยังมีอยู่นะ ความขุ่นมัวมันก็ยัง บังใจอยู่นะครับทำอะไรมันก็มักจะไม่ได้ไปตามเป้าหรอกถึงแม้ว่าจะได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีโดนแบ่งไปนู่นนะครับ ตัดมานี่ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักสักเท่าไหร่ แต่ในส่วนที่ดีก็คือหาได้ง่ายหาได้คล่องนั่นแหละครับ ต้องอาศัยความขยันเน้นปริมาณเข้าช่วย และก็ความสม่ำเสมอดึงเข้ามาถึงจะได้ดีนะครับ ก็อย่าไปท้อนะ คือจริงๆเนี่ยชะตาของคนธนูเนี่ยถือว่าเป็นที่อิจฉาของคนรอบๆตัวรอบๆข้างเลยนะ มีคนเขาอิจฉาในความเฮงความปังความสำเร็จของคุณอยู่ไม่น้อย แต่คุณกลับไป โฟกัสอยู่กับเป้าหมายที่มันไกลเกินไปมันสูงเกินไปเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยเครียดแล้วก็ กดดันตัวเอง ลดทอนกำลังใจของตัวเอง ลองมองดูรอบๆตัวคุณสิครับ ลองมองความสำเร็จรอบๆตัวที่มันมีมากมายเหลือเกิน ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นความสำเร็จจุดละเล็กจุดละน้อยอะไรยังไงก็ตาม แต่ผมจะบอกว่า ไอ้สิ่งละอันพันละน้อยเหล่านี้แหละที่คุณเพียรสร้างขึ้นมาและสำเร็จขึ้นมาเนี่ย พอมันมารวมกันเยอะๆในอนาคตมันจะสะสมรวมกลายมาเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ อย่าเพิ่งไปเสียเวลากับเป้าหมายที่มันใหญ่ที่มันไกลตัวมาก มันลดทอนกำลังใจนะ อะไรที่มันยังทำไม่ได้ ตั้งเป้าหมายไว้ไกลๆก่อน แต่อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับมัน ให้โฟกัสอยู่กับความสำเร็จในปัจจุบัน อะไรที่ทำได้ก่อนหยิบขึ้นมาทำแล้วค่อยๆผลักดันพัฒนาไป จนมันจะเติบใหญ่ไปได้ในอนาคต จะเป็นการที่ดีกว่านะครับ และอีกอย่างนะครับ ผ่อนคลายบ้างนะ อย่าเคร่งเครียดกับเรื่องของการของงานมากชาวธนูเนี่ย บทจะทำอะไรมันก็ ตั้งใจเอามากมากเลยนะ แต่สุดท้ายความตั้งใจทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นน่ะ มันก็จะนำพาความสำเร็จกลับมาให้ได้ดีนั่นแหละ แต่ผมก็จะบอกว่ามันก็จะมีความเครียดเข้ามาด้วย ก็ผ่อนคลายไปบ้างนะครับ ขอเพียงแค่สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ ทำอะไรก็อย่าได้ขาดตกบกพร่อง เท่านี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ติดขัดปัญหาใดๆหรอก หรือต่อให้ติดขัดอะไรจริงๆเนี่ยก็จะมีคนหยิบยื่นเข้ามาให้ความช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาให้การ ช่วยเหลือนะครับ ถือว่าไว้วางใจได้นะครับ ก็เป็นว่าการงานเนี่ยดีถึงดีมากเลยนะ ในเดือนกันยายนเนี่ยการงานมีความสำเร็จดีทำอะไรอยู่ก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่นิยมของคนรอบๆตัวและยังจะได้โอกาสใหญ่โอกาสสำคัญในเรื่องของการงานเข้ามาด้วยในเดือนนี้ ส่วนการเงินนะครับ เมื่องานดีเงินเองก็จะมานะ ทั้งดาวการงานดาวการติดต่อคู่ค้าคู่เจรจาและผู้สนับสนุนเนี่ยท่านกลับมาเดิน หน้าอยู่ในมุมที่ดีกันหมดเลยในเดือนกันยายน รายรับรายได้ก็จะหาได้ง่ายมีเข้ามาเร็วขึ้นนะครับ จะต่างจากสิงหาที่ผ่านมานะ ที่ดาวท่านพักองศาแทบจะทั้งกระดานเลยในช่วงที่ผ่านมา หลายสิ่งหลายอย่างมันจึงอยู่ในมุมที่ติดขัดหรือมีมุมชะลอตัวล่าช้า แต่ก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นแหละครับ ไม่ถึงกับเกิดปัญหาติดขัดแต่ประการใด เพราะว่ามันมีดาวค้ำชะตาอยู่มีที่พึ่งมีคนให้ความช่วยเหลืออยู่ แต่กันยานี้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างจะคล่องตัวขึ้น งานจะขยับดีขึ้นเยอะขึ้น การเงินจะมีเข้ามาดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่ว่า พระเสาร์ดาวการเงินจริงๆเนี่ยท่านก็ยังคงพักองศาอยู่นะ อยู่ในเรือนสาชาก็คือเรือนของพระราหู รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่นะครับ ถึงจะบอกว่ามันมีรายรับเข้ามาดียังไงก็ตามแต่มันก็คล้ายๆกับเป็นเงินที่เข้ามาหมุนเข้ามาใช้จ่ายวนไปซะมากกว่านะครับแต่ถึงกระนั้นสภาพคล่องผมก็มองว่ามันก็น่าจะดีกว่าเดือนที่ผ่านๆมาอยู่ เพราะว่าการงานดีเงินก็เข้ามาเยอะขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะมีพวกรายจ่ายยิบย่อยยังไงยังไงก็ตามแต่ว่าผมมองว่าไอ้พวกรายจ่ายทั่วๆไปเนี่ยผมไม่ห่วงหรอก เพราะว่ามันมีเงินหมุนเข้ามาให้ได้จับได้จ่ายใช้สอยไม่ได้ขาดคล่องมือแต่ประการใด แต่ที่ผมเป็นห่วงสำหรับธนูผู้ที่มีนัดดิวนัดชำระแบบเป็นเงินก้อนนะ หรือเป็นเงินก้อนใหญ่เนี่ย ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ปลายกันยายนไปจนถึงตุลาคมเนี่ย มันมีเกณฑ์เกิดรายจ่ายก้อนโตอยู่นะครับนู้นละเลยสักปลายตุลาไปแล้ว การเงินการทองถึงจะกลับขยับเข้ามาเดินหน้าเป็นปกตินะ ดาวการเงินนะพระเสาร์นะ สภาพการเงินโดยรวมถึงจะเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางเป็นปกติดีนะครับ จะดีกว่านี้นะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเคลียร์ของเก่าๆออกไป ปลดเปลื้องภาระออกไปนะ ตั้งแต่กรกฎามาแล้วจนไปถึงตุลาคมเลยนะครับ โดยเฉพาะใครที่มีหนี้มีสินก็ต้องวางแผนให้ดีก็แล้วกัน แต่ก็อย่าไปกังวลอะไรมากไปนะครับ ผมกลับมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่ารายจ่ายเหล่านี้ยังไงมันก็ หนีไม่พ้นอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องจ่าย ฉะนั้นก็จ่ายไปซะครับ เคลียร์ไป ถึงกระเป๋ามันจะเบาสบาย แต่หัวใจมันก็ไม่หนักอึ้งตามไปด้วยนะครับ พอใจมันปลอดโปร่ง มันก็มีเรี่ยวมีแรงเดินหน้าสร้างฝันสานฝันต่อได้ ดาววาสนาท่านก็กำลังอยู่ในมุมที่ดี ถ้าตั้งใจมีแต่จะไปได้เร็วขยับไปได้ไกล ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ส่วนความรักของชาวธนูนั้นนะครับ คนโสดบุญจะนำพาวาสนาจะพานพาให้ได้ไปพบไปเจอกับ คู่บุพกรรมเก่าในอดีตนะ ก็จะมีโอกาสได้พานพบนะได้เห็นหน้าค่าตากัน แล้วมันรู้สึกเหมือนว่า คุ้นเคยกันน่ะได้คุยกันนิดๆหน่อยๆมันก็สนิทกันเร็ว แต่สัมพันธ์นี้ผมจะบอกว่ามันยังคงต้องอาศัยการสานสัมพันธ์ต่อนะ เพราะว่าบุพเพที่สร้างกันมามันยังมีความห่างกันอยู่ ต้องอาศัยความเพียรและบุพกรรมในชาตินี้เติมเต็มเข้าไปด้วยถึงจะสมหวังได้นะครับ ส่วนคนมีคู่นั้นชีวิตจะมีแต่งานและงานนะครับ เรื่องของความรักความใคร่อาจจะ จืดจางเหินห่างไปบ้างในช่วงนี้นะครับ <laughs> เพราะมุ่งแต่ สร้างตัวสร้างตนแล้วก็เอาโอกาสไว้ก่อนนะ หรือบางคู่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กัน เพราะว่าคู่ต้องเดินทางบ่อยไปทำงานทางไกล หรือบางคู่ก็อยู่ต่างประเทศกันไปเลย <laughs> อยู่ไกลกันไปเลย แต่ถ้าถามว่า คู่ครองดีไหม ดาวพระพุธดาวแห่งคู่ครองของชาวธนูเนี่ยเดินมาเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดอยู่ในเรือนการงาน คู่จะเกื้อหนุน คู่จะนำพาหรือแม้แต่จะผลักดันให้เกิดความสำเร็จในชีวิตการงานขึ้นมาได้ คู่ครองเขาจะมีไอเดียเขาจะมีแนวคิดจะนำพาโอกาสใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวคุณ โดยเฉพาะโอกาสนั้นเป็นโอกาสในการสร้างงานสร้างฝันสร้างรายได้ขึ้นมา และสิ่งที่พวกคุณทั้งสองเพียรร่วมกันสร้างก่อขึ้นมาเนี่ยมันจะมีชื่อเสียงเป็นที่โจษจันของคนรอบๆตัวในวันข้างหน้าขึ้นมาได้ ก็ขอให้สบายใจนะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้ตรงนี้เลยกับชาวธนูนะ ธนูก็ไม่ต้องห่วงหรอกสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยดาวท่านพักองศาเกือบจะทั้งกระดานเลยถึงแม้ว่าจะอยู่ในมุมที่ดี แต่มันก็มีมุมติดขัดเชื่องช้าร่าช้าไม่ทันใจอยู่บ้างนั่นแหละ แต่กันยาเนี่ยถือว่าผ่านพ้นแล้วนะ การงานเดินหน้าการเงินมีเข้าแบบรัวๆเลย แต่รายจ่ายเองก็ยังต้องควบคุมให้ดีอยู่นะจ๊ะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นนะพวกรายจ่ายอะไรก็ตามแต่ที่มันยังไม่จำเป็นก็ขอให้ชะลอชะลอออกไปก่อน รอสักหลังตุลาคมค่อยหยิบขึ้นมาพิจารณาใหม่ก็ยังไม่สายนะครับ โชคลาภทางการงานจะมีเข้ามาแบบเด่นชัดมากนะครับ งานอาจจะเยอะนิดหน่อย แต่ว่าผลดอกมันก็จะออกมาดีด้วย ที่สำคัญ มันจะได้รับผลยาวไปจนถึงตุลาเลยนะลาภผลโปรเจกต์ในเรื่องของการงานการลงทุนจะมีเข้ามาเพียบเลย ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ